Hi 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไทยวีซ่าจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน เหรียญฮ่องกงของรัฐบาลปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งการลงทะเบียนในครั้งนี้จะเป็นการลงทะเบียนรอบที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคนที่สามารถจะลงทะเบียนได้คือกลุ่มคนดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่ถือบัตรประชาชนถาวรฮ่องกง หรือเหว่งก๋าว สอง ผู้ที่ถือบัตรประชาชนกึ่งถาวร เช่น ผู้ที่ถือวีซ่าติดตาม ทุกประเภท ผู้ที่ถือวีซ่าทำงานเชฟ ครูสอนมวย วีซ่าสปา หรือวีซ่าทำงานอื่นๆนะคะ ประเภท จี อี พี ผู้ที่ถือวีซ่านักเรียนนักศึกษา ผู้ที่เคยเอาเงิน เอ็ม พี เอฟ เขิงเจ๊กกัมออกมา งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับท่านที่ลงทะเบียนครั้งแรก และเคยเอาเงิน เอ็ม พี เอฟ ออกมานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ Consumption Voucher สองพันยี่สิบสาม นะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปที่ Register Now นะคะ คือลงทะเบียนตรงนี้นะคะ ต่อไปกดตรงที่ Start นะคะ แล้วก็กดถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ลงเลข ไอ ดี card ฮ่องกงลงไปนะคะ แล้วก็ช่องด้านล่างก็ใส่วันที่วันเดือนปีที่ทำบัตรค่ะ สังเกตดูตามรูปบัตรประชาชนตัวอย่างฝั่งซ้ายเลยนะคะ ใส่วัน ใส่เดือน ใส่ปี แล้วก็กด next เลยค่ะ อ่า หน้าต่อไปนะคะ เพื่อนๆใส่ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ตรวจสอบให้ถูกต้องว่าตรงกับชื่อตามบัตรประชาชนฮ่องกงนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนมีชื่อจีนนะคะ ก็ลงในช่องชื่อจีนได้เลยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ก็ใส่เลขเบอร์โทรศัพท์ที่จะลงทะเบียนได้เลยค่ะ ใส่ยืนยันอีกรอบนะคะ แล้วด้านล่างจะเขียนว่า Option โอ ที พี นะคะ เพื่อนๆกด แล้วจะมีข้อความนะคะ ยืนยันรหัสนะคะ ส่งไปที่ Messenger นะคะ Message ในข้อความของท่านนะคะ ดังตัวอย่างในภาพนี้เลยค่ะ นะคะ เพื่อนๆก็เอาตัวเลขที่เราได้รับในข้อความนะคะ มากรอกใส่ลงในตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลย พอกดเสร็จเพื่อนๆก็กด Submit นะคะ อ่ะ หน้าต่อไปก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆเลือกช่องทางในการรับเงินได้เลยนะคะ ซึ่งมีช่องทางหลายอันมากเลยนะคะ ใครสะดวกรับเงินช่องทางไหนก็กดคลิกเข้าไปค่ะ ส่วนตัวมินนะคะ กดช่อง Octopus นะคะ หรือปัตตทงนะคะ กดไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วมันจะมีข้อมูลนะคะ ให้เรากรอกเลขปัตตทงนะคะ เราก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ พิมพ์สองช่องนะคะ ทั้งสองต้องตรงกันนะ แล้วก็กด next เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีหน้าต่อไปเป็นแพลตฟอร์มให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว อันแรกนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่อยู่ในกลุ่มที่รัฐบาลเขาแจ้งตามนี้นะคะ ไม่ใช่วีซ่าแม่บ้านนะคะ ไม่ได้ถูกจ้างงานอยู่นอกฮ่องกงหรืออื่นๆนะคะ ก็กดติ๊กในช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ท่านไม่เคยออกจากฮ่องกงภายในสามปีที่ผ่านมานะคะ ก็ติ๊กในช่องแรกเลยนะคะ ส่วนใครที่เคยออกจากฮ่องกงนะคะ ก็ติ๊กอีกช่องหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อมา ท่านไม่เคยถอนเงิน เอ็ม พี เอฟ หรือเขิงเจกรรมนะคะ ให้ติ๊กช่องแรกเลยนะคะ สำหรับคนที่ลงครั้งแรก หรือคนที่เปลี่ยนข้อมูลใดๆก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ส่วนข้างล่างใครเคยเอาเขิงเจกรรมออกมานะคะ ท่านก็ติ๊กช่องข้างล่างนี้เลยนะคะ
喂，
หลังจากนั้น
喂係點啊？係聽唔聽到？聽唔聽到？
หลังจากนั้นเพื่อนๆก็
係點啊？
พิมพ์เหตุผลว่าท่านออกไปห้องนอกฮ่องกงด้วยเหตุผลอะไรนะคะ พิมพ์เหตุผลลงไป หลังจากนั้นนะคะ จะมี จะมีหน้าให้เราอัปเดตเอกสาร
點樣變名唔名先？
นะคะ สามอย่าง เอกสารอะไรก็ได้นะเพื่อนๆ ใบเขิงเจกรรม
改啊改姓改名嗰啲。
ใบภาษี ใบสลิปเงินเดือน หลักฐานการ
嗯，
ทำงาน ใบธนาคารอะไรก็ได้นะคะ
係，但係佢改姓
เอกสารย้อนหลังสามปี
改姓改名嗰啲，因為小費自己過嚟咁佢冇
เพื่อนๆเอามาอัปเดตอัปโหลดในไฟล์ตรงนี้ได้เลย
啲。嗯哼，
นะคะ อัปโหลด อัปโหลด อัปโหลด
係啊，
พออัปโหลดเอกสารเสร็จมันจะมีให้เรา
佢等陣先啊，
อัปโหลด ไอ ดี card ฮ่องกง
因為佢啲文件咧都係我哋幫佢喺泰國嗰邊
เพื่อนๆก็
嗰個社區中心度
เพื่อนๆต้องไปบันทึก
即係吸出嚟嘅。
บันทึกรูปก่อนนะ บันทึกรูปเอกสารไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เราใช้ลงทะเบียนก่อนนะ
拉登嘅意思係點？
แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ อ่ะ อัปโหลด ไอ ดี card เสร็จ ก็กด confirm ได้เลยค่ะ อ่ะ พอ confirm เสร็จมันก็จะมาหน้านี้
拉頓嘅意思係，因為佢有曾經改過名、改過姓，所以就想俾人
แล้วเพื่อนๆก็เช็คตรวจสอบก่อนนะคะ
話誤導。
ว่าข้อมูลถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็กดเซฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ เพื่อนๆลอง ลงทะเบียนกันดูนะคะ ไม่ยากเลย
但係佢由佢一開頭
หากเพื่อนๆคนไหนอยากให้ช่วย
嗰陣時，
ลงทะเบียน เงินเยียวยา ห้าพัน
佢
เหรียญปีสองพันยี่สิบสามก็ติดต่อได้ตามช่องทาง
無啦啦，佢可以咁改姓嘅話，其實佢話唔唔唔誤導嘅話，佢入到嚟香港嗰陣已經改咗㗎嘞喎。
ต่อไปนี้เลยนะคะ หรือโทรเก้าศูนย์สี่สี่เก้าเก้าเก้าหก เบอร์ฮ่องกงนะคะ สวัสดีค่ะ